สวัสดีค่ะ พวกเรา TheBeyondFairy ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะ
เล่นซ่อนแอบ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อาจจะคิดว่าแบบว่ามันเป็นเกมบองบองติงตองนิดนึงนะคะแต่ว่าเราอยากมาแชร์ความสนุกให้ทุกคนนะคะ แล้วก็มีสมาชิกใหม่2คนค่ะ
ได้แก่สองคนนี้นะคะ
ปื้มค่ะ
วิวค่ะ
ค่ะ ก็วิวก็เพิ่งกลับมาเต้นนะคะ แต่น้องปื้มเป็นสมาชิกใหม่แบบเอี่ยมใหม่เอี่ยมนะคะทุกคน ก็กติกานะคะจะมีคนหนึงเป็น hunter นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
คนหา
คนหาค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นคนซ่อนนะคะ ก็ซ่อนได้แบบว่าในบริเวณทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนอกบ้านพี่ <laughs> ข้างนอกแล้วก็ข้างในบ้านยูคีนะคะ ก็แต่ว่ายกเว้นตรงบ้านญาติยูคีนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปโอน้อยออกกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลย
แปลกประหลาดเป็น
เจิ้นเป็น
ร
อบแรกเลยเจิ้นเป็นนะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มนับกันนะคะ นับ1 ถึง 100นะคะ1 2 3
ค่ะ คือตอนนี้เราได้ที่ซ่อนแล้ว
อันนี้ค่ะเราก็ถึงเวลาซ่อนแล้ว ตอนนี้แองเจิลเป็น
แล้วว่าซ่อนในบ้านน่าจะปลอดภัยก่อนนะคะ
เสียงอาจจะเบาหน่อย มันเป็นเพดาน
100ค่ะทุกคนครบแล้วนะคะทุกคนไปจะไปเริ่มหากันเลยนะคะไปเลยค่ะ จะมาหากันเลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะทุกคนจะเป็นบริเวณบ้านนะคะ เราจะมาเริ่มหากันได้ยินเสียงอะไรต้นไม้สักอย่างเราก็จะไปในบ้านกันโป่งปืนค่ะนี่นะคะทุกคนเราเจอแล้วค่ะ
เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะทุกคนเราจะไปหาคนเพิ่มนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้เจอปื้มก่อนเมื่อกี้เห็นปื้มก่อนปื้มเป็นนะ
ไม่น่าเลย
โอเคค่ะทุกคนเราจะไปหาคนเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ห้องพี่โอเคก่อนนะคะ
Okay.
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่นอคนดีฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่นอโป่งเจ๊โอ้ยนี่นะคะทุกคนอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ไปหาพี่ลินนะคะทุกคนโป้งพี่ลินนี่นะคะอยู่ใต้โต๊ะต่อไปนะคะเราจะไปหาพี่วิวกันนะคะ
Okay.
จะไปหาพี่วิวกัน ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดอียังอยู่เนาะ จะขำทำไม
ไม่ก็เขาคิดว่าเมื่อกี้เห็นแล้วไงทุกคน
ฮัลโหล
สุดท้ายวะเนี่ย
คนแรก
เหรอ ไม่ใช่แล้ว
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เนียนไหม
นี่นะคะทุกคน
เนียนมากเลย
สรุปนะคะ
เราไม่น่าหัวเราะเลยอะคือยูคิเกือบเดินผ่านเราไปแล้วเอาจริง
ๆสรุปนะคะทุกคนปื้มเป็นค่ะ
แล้ว
จะไปดูปื้มกันเลย พี่วิวไง
เมื่อกี้เกมแรกนะคะ เจอปื้มกับฟางก่อนนะคะ แต่ว่าแองเจิลเห็นปื้มก่อนก็รอบนี้ปื้มเป็นนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน โอเค 1 2 3
ตอนนี้เราอยู่ในห้องแม่นะคะ เราจะซ่อนในตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็ หาของแล้ว
ก็นะคะด้วยความที่ขาแพง
Oh no! Run.
ไปเลยนะคะทุกคน
ก็กำลังหาที่ซ่อนกันก็คือเราอะไม่รู้ว่าในบ้านอยู่คิดมันมีที่ซ่อนตรงไหนบ้าง
100ไปหานะคะทุกคน อยู่ไหนเนาะ กลัวไม่ดูแล ทุกคนเมื่อกี้แม่โทรมานะคะก็ขอโทษในบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็ ขึ้นไปชั้นบนกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเรากลัว อะไรก็ไม่รู้อุ้ย ฟองเจ๊คิ
คนแรกเลยเหรอ
ใช่ เราได้ยินเสียงคนวิ่งนะคะ อยู่ไหน เฮ้ย ใครวะ ฟองพี่วิว เฮ้ยเราหาตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เราจะแกล้งพี่วิวนะคะคือแบบให้พี่วิวซ่อนคนเดียวนะคะทุกคน แล้วแบบแต่ตอนนี้จะหาพี่ลิ้นให้เจอนะคะ
โอเคค่ะทุกคนต่อไปเกมที่3แล้วค่ะ แสงตกแสง
เกมที่3นะคะทุกคนเจเป็นนะคะเราจะไปซ่อนเลย
ไปค่ะทุกคนก็เราจะออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็นับ1 ถึง 100นะคะ แล้วโอ้โหแสงแล้วเราก็จะแกล้งวิวด้วยนะคะทุกคน 1 2 3
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่วิวนะคะตอนนี้ก็คือเราจะรู้ที่ซ่อนแล้ว
ปีนได้ปะปีนได้ใช่ไหม
ได้อยู่แต่ว่าได้
ตรงนี้ปีนได้ไหม
ปีนไปไหนนี่
ปีนขึ้นไปข้างบน
ไอ้บ้า
มากคือมืดมาก
ซ่อนนั่นไหนดีไหมอะ
ขึ้นไปนะคะทุกคน
ปรมาจารย์
มันต้องปีนไปข้างบนนั้นแหละ 100ไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนเราจะแกล้งวิวนะคะ
เอาขึ้นมาแล้วดิ โอ้ เจ๊ ทุกคนคือแบบเจ้าลงมาแล้ว
ตอนนี้นะคะก็คือหนูมาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำนะคะแบบปวดท้อง
Okay.
แล้วก็ให้กล้อง
แล้วก็จับตรงนี้จับตรงนี้
แล้วก็คือเขาอะให้กล้องโทรศัพท์เขาอะไว้กับพี่วิวเว้ยแล้วพี่วิวก็แบบถือกล้องคุยคนเดียวอยู่ตอนนี้
หนุกแน่ทุกคน
ระวังระวัง
พี่วิวหนุกแน่
Oh no!
ไปไปไป เราจะแกล้งวิวยังไงดีวะ
ตกหลุมรัก
แม่
สงสารแล้วต้องขอคำก่อนเลย
มันเป็นน้ำที่ยากเกิน
มันเป็นน้ำอะไร
น้ำแบบ <laughs> ปวดโคก
โอเค
โอเคค่ะทุกคน
แป๊บนึง
ขาลงไปหมดเลยเหรอ
ใช่
โอเค โอเคเอาไงก่อนดี
กลิ่นแรงอยู่นะ
แรง มันคือขี้เลยอ่ะ
มันเป็นกลิ่นมันเขาชักโครกอ่ะ
เดินไปล้างมือก่อนเถอะ
มันคือขี้เลยอ่ะ
ไปล้างมือ
ดมไหม
ไม่
ขี้เลยอ่ะ
Wow.
ขี้แบบ
สรุปแกล้งพี่วิวหรือแกล้งไอเจิ้น
ไป
ตอนนี้นะคะ
ทุกคนคะคือเราอ่ะจะเปิดเสีย
ทุกคนคะแล้วเพิ่งตกซ่วมมาค่ะ
งพระสวดนะคะเพราะว่าวิวอยู่ในห้องพระนะคะแล้วก็จะให้ฟางอ่ะไปนั่งแบบนั่งกลัวนั่งซึมเหมือนแบบผีเข้านั่งซึมอ่ะ
ไม่ได้นั่งซึมแบบผีเข้าก็คือแบบอุ้ยกลัวอะไรเงี้ยแบบสร้างซึมมาให้พี่วิว
ใช่ กลัวไม่แบบว่าอยากให้แบบ ฟางแบบว่านั่งซึมแบบกลัวแบบกลัวเหมือนผีจะเข้าอะไรแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไปฟางไป
ไปแล้วนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
ฟางทำหน้าที่นะ
จะบ้งไหมมาดูกันนะคะ
ทุกคนมันร้อนมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นแล้วแบบ ใจหาย ก็คือตอนนี้นะคะก็หาที่ซ่อนไม่ได้ เราก็จะเข้ามาซ่อนกับพี่วิวเหมือนเดิมนะคะเพราะกลัวพี่วิว
ฟางไปอยู่ในห้องกับพี่วิวแล้ว เปิดเลย ปื้มจับประตูอยู่หน้าห้อง ตามแผนใช่ไหม ทุกคน ตื่นเต้นไปแล้ว
เฮีย ทุกคน มีเสียงจากไหนอ่ะ ไม่รู้
พี่ไปคนเดียวอ่ะ เออ ดูดิ หรือว่า สู้แรงปื้มไม่ ปื้มเนี่ยจะสู้แรงไม่ได้ จะดึงอยู่ไหมเนี่ยทุกคน ต้องมีคนมาช่วยเราอ่ะเดี๋ยวหนูไปเจ๊ถือ ห้ามขับนะเออไม่ขับ กัน อยู่ในห้อง ไปทำอะไรไปบิวไปแบบเล่นแบบ ทุกคนไปแบบ อุ้ย
Okay.
เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ ไม่คือที่เราได้ยินเสียงพ่อเพื่อนมันแก อันเนี้ยค่ะก็คือแบบใครเปิด
ทุกคนบ้องอ่ะ
พระสวด
เอาส่วนเลย
ก็ลองมาฟังดิ เฮ้ย อะไรวะ คือตอนแรกอะทุกคนต้องเห็นในคลิปใช่ไหมคือพวกเรานั่งอยู่แล้วไม่แต่ว่าเสียงอาม่าเปิดหรือเปล่า ไม่รู้คือเสียง
ไม่อาม่าจะเปิดทำไม อาม่าไม่ได้เปิด
หนูเดินผ่านอาม่าไม่ได้เปิด ว่าไอ้คีมันเปิดแกล้งพวกเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่รู้
โอ๊ยไม่เจไม่ได้เปิด เจนั่งอยู่ข้างล่าง
เออเจ๊นั่งอยู่ข้างล่าง ใครเป็นเจ๊ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าขึ้นมาหาพี่วิวเฉย
ที่ไหนนะไปหาที่ซ่อนมาเถอะหนูขอโทษนะถ้าหนู อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 
แล้ว มัน
ไม่เมื่อกี้คือหนูอะหนูกับปื้มอ่ะคือไปซ่อนข้างนอกมาแล้วแบบพี่นี่มาหาพี่หนูก็เลยเข้ามา
เออ
เออแล้วพี่วิวกำลังจะเปิดประตูออกมาพอดี
พวกเราคือเขาเข้าฟางอะนั่งอยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วเสียงสวดนี้ก็คือมาเว้ยตอนแรกก็แบบเออไม่มีอะไรหรอกอาม่าเปิดมั้งแต่พอไปดูก็แบบไม่เห็นมีใครแล้วไอเนี่ยมันจะเปิดประตูแม่งก็เปิดไม่ได้
งั้นลองซ่อนต่อก่อนไหมล่ะ
จะซ่อนตรงไหนที่เดิมเลยเหรอ เอาจริงดิ
ไม่ซ่อนในห้องเจไปก่อน
เออ
พี่วิวเปิดประตูออกมาได้แล้ว แล้วก็พี่วิวอ่ะหนูเลยบอกพี่วิวว่าแบบ พี่วิวก็บอกว่าแบบ เออพี่เปิดเสียงพระอาม่าหรือเปล่าหนูบอกว่าใช่พี่วิวว่าพี่วิว เออเดี๋ยวเสียงอยู่ตรงนี้
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา TheBeyondFairy ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากให้พวกเราท้าทายหรือว่ารีวิวสินค้าอะไรหรือว่าอยากให้พวกเราทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยทุกคนไป
บ๊ายบาย